นี่ครับ อ่ะเริ่มที่น้องปอ ฉันว่านะคุณท็อปไม่ต้องพูดเยอะหรอกพูดนิดหน่อยแล้วก็จะเข้ากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดก็หมดเวลาพอดีชั่วโมงนึงพอดี
ครับผมของผมก็เป็นอุปกรณ์การศึกษาครับ ภูมิใจครับดูเป็นคนดี
นี่ ห่อมาอย่างดีเลยห่อมาอย่างดี
อ่า
อุปกรณ์การสื่อสารเป็นอะไรคะเป็นวอลวอกกี้ทอกกี้หรืออะไรนะ
ศึกษา
อุปกรณ์การศึกษา
นี่โทษนะ
หูเริ่มไปแล้วนะครับหูเริ่มไปแล้ว
ขอโทษแทนเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าหลังๆนี้พอหุ่นดีแล้วเนี่ยเซลล์มันเป็นเลี้ยงแค่หุ่นไม่เลี้ยงสมองอ่ะ
ไม่จะบอกว่ากรี๊ดกันดังมากนี่หูดับไปข้างแล้วนะคะเนี่ย อุปกรณ์การศึกษานะโอ้แต่ตั้งใจห่อมามากเลยของน้องปอนะทำไมถึงอยากจะให้อุปกรณ์การศึกษาคะปอ
ใช่ครับ เพราะว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับเดี๋ยวนี้แบบถ้าเรียนไว้เยอะๆมันก็จะดีครับดีต่ออนาคตของเรานะครับ
ไปลงสอสอไปลงสอสอ
นี่คุณท็อปเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษานี่ของน้องปอเอามาถึงน้องต้นมีอะไรไหมน้องปอมีอะไรไหมคะน้องปอพูดอะไรไหมเมื่อกี้
ไม่มีอะไรแล้วครับ
อ๋อไม่มีโอ้ยเสียงอ่อยเลยดูสิ
ต้น
ต้น
ครับผม
ต้น ต้น
ครับ
ต้นนอกจากต้นเอาอะไรมาฝากเด็กแล้วเนี่ยนะเอาอะไรมาฝากพี่บ้าง
มีแต่รอยเท้าที่ฝากไว้ที่เขาเดินเข้ามาจากหอประชุมเมืองไทยประกันชีวิตนะคุณไปตามหาดูแล้วกัน
ไปตามเก็บรองเท้าอ่ะต้นเชิญค่ะ
ครับผมก็เป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนครับแล้วก็มีหนังสือครับก็อุปกรณ์การศึกษานะฮะเหมือนปอครับ
โอ
แต่นี่เยอะจริงฮะมันเยอะก็เลยอยากจะโชว์ไม่แพ็คใส่กล่อง
้ นี่เดี๋ยวก่อน ถามจริงๆซื้อ
จริงๆ
ถามจริงๆซื้อมาหรือไปงานสอยดาว คล้ายๆได้รางวัลสอยดาวแล้วก็ยกมาแล้วนี่ตั้งใจมากใส่กล่องอย่างดี
อันนี้เยอะจริงอันนี้มีสมุดเล่มเดียวค่ะ
มีการ์ด
ถูกต้อง นะฮะมีเยอะก็ต้องโชว์ครับนะฮะก็
เนอะ ดูตั้งใจอ่ะ
เหมือนกันนะฮะการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญครับแล้วก็น้องๆได้ไปก็ได้ใช้ชัวร์ๆนะเพราะว่า เพราะทุกคนต้องเรียนอยู่แล้วแล้วก็ได้ใช้แน่นอนครับเป็นประโยชน์แน่นอน
เด็กบอกอยากได้คอมพิวเตอร์
ทวิตเตอร์
คอมพิวเตอร์
อ๋อคอมพิวเตอร์
หมูเจ๊งเหมือนกัน happy อะ happy ไม่เป็นไรอันนี้ไปก่อนนะเขียนไปหน่อยพอชำนาญแล้วก็จะได้ไปใช้ที่ advance ขึ้น
ครับ
เอามาที่ next มาที่น้องเกรฟ
Great เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยว มองจากป้ายไฟแล้ว บอสกับเกรฟเขามีอะไรกันเหรอ
บอส
อะไรอ่ะ
มานั่งนี่ อ่ะ เก๊ ขออนุญาตบังบอสก่อนเก๊ เก๊เอาอะไรมาให้เก๊เอาอะไรมาให้เด็กๆบ้างลูก
เฮ้ยุติธรรมทุกคนเท่าๆกัน
เอาที่ทำเก๊ เอาอะไรมาให้เด็กๆเขาบ้างลูก
เอาอุปกรณ์การเรียนมาให้
อุปกรณ์การเรียน
นี่คนนี้ไปงานสอยดาวแม่คนนี้ไปซื้อตลาดนะ
คุณท็อป เขามีกระเป๋าให้เด็กด้วยถ้าเด็กผู้ชายที่หิ้วกระเป๋านี้ได้เนี่ยต้องเป็นสาวกพี่แน่ๆ
อ๋อเหรอ อย่าพูดอย่างนั้นออกอากาศอยู่ขอเรียกว่าเด็กชายข้ามเพศ
อ๋อเป็นชุดเครื่องเรียนที่เก็บมันทำไมถึงให้อย่างนั้นล่ะน้องเกรฟ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็มีนาฬิกาข้างในด้วยค่ะ
มีนาฬิกา
มีนาฬิกา แต่ว่าไม่มีฐาน ให้เด็ก
นาฬิกาข้อมือนะ
เรียนหนังสือไปเรื่อยๆ
ที่แขวนเอาไว้
นาฬิกาที่แขว
แขวนให้เด็กแขวนคอไปโรงเรียนจะได้ไม่ไปโรงเรียนสายเนี่ย
น ใหญ่มากแขวนด้วยติดผนังในห้อง
ช่วยกันนะ
มาต่อคุณน้องนิว
นิว เฮ้ย เดี๋ยว พี่โทษ ใจเย็นๆขออีกที เมื่อกี้บอสกับเกรฟอันนี้บอสตกลงแต่งกันเมื่อไหร่บอสกับนิว
โทษ
ดูป้ายบอสหัวใจนิวบอสหัวใจนิวนี่มันเป็นการ์ดแต่งงานเลยปิยะ
คุณท็อปไม่ใช่เขารักกันแบบพี่น้อง
อ๋อโอ้ยคำตอบเนี้ยฟังประจำ
เขายังเด็กกันอยู่แต่ถ้าเกิดบอสกับก้องมันไม่แน่ โทษนะฮะที่ไม่มีป้ายไฟเนี่ยเพราะไม่อยากเปิดเผยตอนนี้
บอสมีไมค์อย่ายอมเขาลูกถ้ายอมเขาแสดงว่าเป็นเรื่องจริง
ไอ้ไม่ไม่กลัวกลัวเท้าน้อง
บอสมีอะไรกับพี่ก้องปะคะ
เฮ้ยโอ้ยดูที่มีการหันมาแต่มองก่อนแล้วจะตอบว่ายังไงนี่
แล้วอย่างเงี้ยได้สติไง อันนิว
นิว
เกือบลืมแล้ว
เฮ้ยเปิดตาพูดสิลูก
เขาเปิดแล้ว เขาเปิด
ค่ะของหนูก็เป็นอุปกรณ์การเรียนค่ะเหมือนของพี่ปอแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีแป้งปั้นด้วยเป็นการฝึกทักษะของน้องๆนะคะ
อ๋อนึกให้น้องทำเบเกอรี่ แป้ง
แป้งปั้นนึกว่าแป้งนึกว่าให้เด็กผู้ชายเป็นแป้งร่ำ ค่อยปะหน้า
แข็ง
ครับ
เขาชื่อน้ำแข็ง
แข็งเลยลูก
เขาชื่อ
น้ำเนี่ยใครก็มีอยู่ในตัวอยู่แล้วหากินที่ไหนก็ได้แต่แข็งเนี่ยมันหายากแข็งเอาอะไรมาลูก
เขา คุณท็อปฮะขอเปลี่ยนที่หน่อยได้ไหมที่อยากไปสัมผัสน้องแข็งบ้าง
อะไรอีกอ่ะ
อันนี้เป็นเทปตัดต่อเป็นไร
ไม่เป็นไรนะส่วนใหญ่สัมผัสแต่น้องซวบ ไม่แข็งเลยซวบเชียว แข็งขา
ครับ
แข็งเอาอะไรมาลูกคงจะไม่ใช่เต่าน้อยนี่แน่ๆแล้วดูหัวเต่าสิ มีสองตาด้วย
เต่าที่ไหนมีตาเดียว
เอ้าแต่ว่าฉันมี
เต่าบ้านคุณมีตาเดียว
เต่าขอนแก่นคนไปขอหวยกันเต็มเลยเต่าตาเดียว
ตาเดียว บ้า
ก็บ้าสิ
เต่าไหน อาแข็ง
อ่ะตาแข็งแล้วลูก
ครับ ก็เป็นเต่าครับตอนนี้แบบฤดูหนาวอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเอาเต่าให้น้องๆเขากอดกันอะไรเงี้ยพอกอดแล้ว
โอ้ เขาชอบถูกใจ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเต่าเนี่ยกันดองมันแข็งเหรอลูก
อะไรนะฮะ
กันดองเต่ามันแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เวลาน้องเขาได้ไปเขาจะได้นึกถึงพี่น้ำแข็งไง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อไม่ครับแต่กระดองเต่าตัวนี้นิ่มนิ่มอ่อน
อะไรนะ
กระดองเต่าตัวนี้มันนิ่มมันอ่อนเป็นเต่าเด็กอ่ะเราจะกอดกระดองของน้องนะ
ไม่แต่มันกอดแล้วมันอุ่นพี่ลองกอด อุ่น
กอดเลย
อบอุ่นอบอุ่น
กอดกระดองเหรอ
แต่ กลิ่นแปลกๆอ่ะ โอเคของน้องแข็งเรียบร้อยไปแล้ว
อ่ะมาน้องแขกมาที่ผมบ้าง น้องบอส บอสคะ
ครับผม
บอสเอาอะไรมาให้เด็กที่ บ้างคะน้องบอส
ตุ๊กตาลิงครับผม
โอ๊ย ตุ๊กตาลิงน่ารักอ่ะ
จุดที่ดีที่สุดตรงลิงนี้ลิงปกติแต่กล้วยลิงเล็กมาก เป็นกล้วยเล็บมือนางน่ารัก เอ็นดู
บอสมันต้องเทียบไซส์กับลิงตัวที่เขาหิ้วอยู่
โอ
ทำไม้ถึงให้ลิงถือกล้วยบอส
มันติดมันก็นี่ครับช่วงนี้ก็มีลพบุรีมีกล้วยก็เมืองลิงใช่ไหมก็เอามาจากลพบุรีครับผม
เพราะเขาเป็นเด็กลพบุรีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ลบลีเด็กลบลี
อ๋อ เด็กลพบุรีเมืองลิงก็เลยเอาลิงถือกล้วยมาฝาก
ใช่ครับผม
เด็กผู้หญิงข้างหลังเธอถามเอาก็แล้วกัน
ให้ฉันเหรอ เธอดีกว่าฉันก็ไม่อยากถามเด็กผู้หญิงข้างหลัง
เอานะ ก็ปิยะ
งั้นก็ให้แฟนคลับเขาถามเองดีไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องทำหน้าที่พิธีกรอ่ะส่งไปต่อไปเลยค่ะ
เอาคนนี้ก่อนเลยเอาคนนี้
นัตตี้นัตตี้
นัตตี้
ค่ะ
นัตตี้นัตตี้
ค่ะ
แฟนคลับข้างหลังไม่เห็นลูกยืนบนเก้าอี้ได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยยืนแล้วนะ นั่งเลย
นั่นยืนเหรอลูก
ยืนค่ะยืน
ต้องยืนบนเก้าอี้แล้ว
นัตตี้
ค่ะ
หนูเอาอะไรมาให้เด็กบ้าง
ค่ะหนูก็
เอาสมุดค่ะกับปากกามาให้เด็กค่ะ
โธ่ไม่มานี่ก่อนขอดูก่อน สมุดกับปากกาเขาน่ารักมากเลยอุ๊ย เจ็บไหมลูก อ้าว
นี่ฉันว่าเธอแกล้งตีหัวเขา
ไม่ได้แกล้งมันตายาวไงเวลาเราจะปรับโฟกัสมันจะเป็นอย่างนี้ไง
ฟาดหัวน้อง
นี่น่ารักมากข้างหลังมีเลโก้ที่หิ้วอยู่บนหลังหมี
ใช่ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยซื้อมาเองใช่ไหมคะหรือว่าเอาของน้องที่บ้านมา
ค่ะ อ๋อค่ะซื้อมาเองค่ะ
ซื้อมาเองเลยนะ
ก็บอกว่าสมุดนะคะก็จะให้น้องๆเนี่ยเขียนหนังสือค่ะแต่เวลาน้องแบบเครียดก็ให้น้องมาต่อเลโก้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
การต่อเลโก้เนี่ยทำให้เด็กๆเนี่ยมีทักษะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีการสัมผัสจับต่อเติมอย่างนี้
นี่รายการแม่และเด็กเหรอ แหมพี่ให้ความรู้ทางด้านเกี่ยวกับเรื่องทักษะพัฒนาการลูก
มาฝั่งฉันบ้างนี่
ไอ้นิวหาว
มาข้างหลังพี่บ้างนี่น้องพระแพร ขอบคุณค่ะ พระแพร โอ้ นี่คุณท็อป เด็กสมัยใหม่เนี่ยตอนพ่อแม่เขาท้องกินอะไรกันเนี่ย
ทำไมคะ
หน้าตาพอดีทุกคนทำไมรุ่นเราหน้าอย่างนี้เนี่ย
ตอนเด็กๆแม่ชอบกินแกงส้มชะอมไข่หรือเปล่าคุณอะ
ฉันเหรอมิน่าตื่นมาพอโตแล้วชอบกินชะอมไข่เหลือเกิน อ้าว ผักชะอมชุบไข่อ่ะไม่ชอบกินเหรออร่อยจะตาย
อาหารไทยนะ
อาหารไทยน้ำพริกกะปิก็อร่อยแต่แกงส้มก็เลิศใช่ไหมเดี๋ยวโปรดิวเซอร์มันก็ตัดเองอ่ะ